สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะ <laughs> ความรู้สึกใช่ไหมความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ณตอนนี้นะคะ เออ <laughs> เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูค่ายทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีมาสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่โซนเอเชีย โซนยุโรป โซนไหนก็ตามที่ชอบและรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ เห็นช่องนี้แล้ว ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ไม่เลื่อนผ่านเนาะเข้ามาเป็นมิตรสัมพันธ์ เข้ามาดูเข้ามา Subscribe เข้ามา support เข้ามาเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้นะคะหัวข้อนะคะความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงณตอนนี้นะคะ เป็นเช่นไรเรามาฟังกันอะล่ะสวัสดีลูกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ โอเคเด้อ <laughs> ไม่ว่าจะเหนือออกตกอีสานใต้นะคะยังไงเราก็เป็นคนไทย หรือว่าจะเป็นคนไทยไปทำงานอยู่ต่างแดน หรือว่าจะเป็นคนต่างแดนนะคะ ที่ฟังทั้งภาษาไทยออกหรือไม่ออกเนาะเห็นมีแอบมีประเทศเพื่อนบ้านนะที่มาบ่อยประจำมากคือสบายดีนะคะ <laughs> ประเทศลาวใช่ไหมโอเคค่ะ แอบไปดูหลังบ้านมานะคะอะความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะตอนนี้ตั้งใจฟังนะ โอเคค่ะ ความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงนะตอนเนี้ยนะคะอ๋อยโสธรโอเคค่ะอะตอนเนี้ยเหมือนเขาเหม่อลอยอยู่เนาะเขาก็คุณเนี่ยนะคะ เหมือนตัวทั้งตัวคุณและตัวเขาอะถ้าคุณอยู่กลาง เขาอาจจะอยู่ตะวันออกเฉียงเหนือใต้อะไรอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบ ตัวบางคนก็ตัวใกล้ชิดแต่ใจห่างกันเหลือเกินนะคะ แต่บางคนนี่อยู่ไกลกันมากทำงานไกลกันนะ การติดต่อสื่อสารมันเลยไม่มั่นคงสักเท่าไหร่นะคะ อารมณ์ feel แบบพ่อแง่แม่งอนสื่อสารทางสามีภรรยาก็ได้นะ เหมือนเป็น feel ที่มันเป็นเหมือนแบบ งอนงอนกันอยู่ไหมหรือเราก็งอนเขาอยู่เหมือนกันนะคะ เราอะเอาง่ายๆนะ เราอะคิดถึงเขาเยอะเป็นห่วงเขานะคะ เพราะเขาอะไม่เหมือนคนอื่นเขาหรอกนะคะทำงานเยอะนะคะทำงานบางคนมี feel นะคะ บางคนเป็น feel แบบสามีทำงานต่างจังหวัด เราก็อยู่อีกที่หนึ่ง ห่วงหาอาทร คิดถึงกัน ไม่เข้าใจกันบอกเลิกกัน บอกเลิกกันไปทั้งๆที่ใจมันเจ็บไหม มันก็เจ็บนั่นแหละ แต่ก็ยังมีความสัมพันธ์ให้กันนะคะ เนี่ยเป็น feel เนี่ย เขาเป็น feel เนี่ยทุกคน เป็น feel นี้นะ เป็น feel นี้เลย เป็น feel แบบ เห็นไหม เหมือนตัวเขาก็จ้องมอง ยังอีกสถานที่หนึ่ง มายังอีกสถานที่หนึ่ง ถามว่าตัวเขาอะสุขสบายไหม ไม่ได้เป็น feel สุขสบายหรอกนะคะ เพราะไอ้ทางที่เขาเลือกมันไม่ใช่ทางที่ถูกต้องนะคะ หรือเป็นทางที่มีความสุขนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นคนที่ฝ่าฟันกับเขามาใช่ไหม เติบโตมาด้วยกัน มีอะไรมาพร้อมกัน แล้ววันนี้มันเป็นวันที่เหมือนแบบตัวเขากับคุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่คุณรู้ไหมว่าในใจเขาอะ คนคนนี้ที่ทำให้คุณเสียใจมากเนี่ย คนคนนี้ที่คุณยังคิดถึงเขาเนี่ย อะไรอาวรณ์หรือตัดจบไม่ได้เนี่ย เขาก็ยังมีโมเมนต์ที่มันคิดถึงคุณเช่นกัน เพราะอะไร ปากเขาอาจจะเป็นคนปากหนักไม่พูดเอาแต่ใจ ขี้วีนขี้เวียงเจ้าชู้ แต่คุณรู้ไหมว่าไอ้จิตใต้สำนึกของเขามันก็ยังมีอยู่ณตอนนี้นะ ตอนนี้นะ เขาก็มีอยู่ แต่เขากำลังเหมือนแบบ มันมีอารมณ์ฉุดคิดแวบคิดถึงคุณน่ะ เพราะคำที่คุณพูด คำที่คุณบอก คำที่คุณเตือนนะคะ คำที่คุณพูด คำที่คุณบอก คำที่คุณเตือน เขาไม่เคยฟังเพราะความมั่นใจอะ แล้วแต่กับการที่คุณอยู่ด้วยกันมาเนี่ย เป็นคู่รักกัน เป็นสามีภรรยากัน หรือเป็นแฟนกันนะ คุณจะเป็นคนที่คอยตามจี้ทุกอย่าง เพราะคุณรู้ว่าลักษณะพฤติกรรมของเขา ถ้าเขาปฏิบัติแบบนี้ เขาจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง คุณเลยเตือน คุณเลยบอกว่าไม่ควรที่จะทำแบบนี้ แล้วมีความมั่นใจในตนเอง ถูก มีความมั่นใจในตนเองเยอะมากนะคะ accessory แล้วยิ่งไปเจอคนที่ถูกอกถูกใจแล้วคุย เขาจะไม่ฟังคุณหรอกค่ะ เขาจะฟังคนอื่นมากกว่า หัวข้อนี้ยังรวมไปถึงหัวข้อที่คนที่ทำให้คุณเสียใจอะ ความรู้สึกของคนที่ทำให้คุณเสียใจ <laughs> ความรู้สึกของคนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่คุณคิดถึงอะเป็นเช่นไร เนี่ยหัวข้อเดียวกันนะคะ มั่นใจเชื่อฟังคนอื่นไม่เชื่อ คือเขาจะเชื่อฟังคนในครอบครัวเขา ไม่เชื่อฟังคุณ เขาจะมองคุณเป็นเหมือนแบบ ถ้าพูดอะไรไปคุณจะผิดพลาดในสายตาเขาหมดทุกอย่าง ใช่หรือไม่ คุณอยู่กับน้ำตา คุณจมกับน้ำตามาเยอะมาก คุณรักษาเขาไว้ คุณไม่อยากจะบอกกับทางบ้านคุณว่าคุณเจออะไรมาบ้าง คุณไม่อยากจะให้ทางบ้านคุณเกลียดเขาเพราะคุณรักษาเขาไว้ ใช่ไหม เพื่อนคุณกัลยาณมิตรคุณพอพูดไปอ่ะมันก็ไม่ดีพอเราเลิกกับเขาไม่ได้ ฉะนั้นแน่นอนคุณเลยรักษาความสัมพันธ์อันนี้ไว้จนคุณเหนื่อยหัวใจและท้อใจมากๆ ใช่ไหมคะ ท้อใจมากๆนะคะ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ใครทำอะไรได้อย่างนั้น และตอนนี้ เขาเนี่ย ซึ่งอยู่ใกล้ๆภูเขา ต้นไม้ใบหญ้าแต่รู้สึกเหงาเหลือเกิน ทางที่เลือกไม่ใช่ทางที่มีความสุขเลย นะคะ ทางที่เลือกไม่ใช่ทาง ที่มีความสุข มาอีกหนึ่งใบ The Fool นะคะ อยากอิสระเหมือนแต่ก่อน เนี่ย คนเนี้ย คนที่ทำให้คุณเสียใจเนี่ย ถึงขั้นสุดขีดเนี่ย หรือคุณช้ำใจเพราะเขา หรือคุณคิดถึงเขามากๆเนี่ย เขาอยาก The Fool เขาอยู่ใกล้ต้นไม้ใบหญ้าธรรมชาติ แต่เขาไม่มีความสุขนะคุณ เขาอยากเป็นอิสระมากทางด้านความคิดหรือจิตวิญญาณของเขาตรงนี้เขาเหม่อลอยนะ เหมือนมีทุกอย่างอะเงิน เวลา โอกาส แต่ไม่มีอิสระ เหงา เศร้า ต้องการใครสักคนหรือมาเป็น safe zone ให้กับเขา ฉุดคิดคนที่เขากำลังฉุดคิดก็คือคุณ นะ เอาสิ คนที่เขากำลังฉุดคิดอยู่ณตอนนี้ณเวลานี้ก็คือคุณ เขาท้อใจมากๆ เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่มีคุณค่าเลยนะคะ เขาอยากที่จะทำอะไรให้มันเหมือนแบบ ตัวเขาเองอะ มีความสุข แต่ตัวเขารู้สึกว่าตัวเขามันไม่มีความสุขอะ มันเหงา มันเศร้า มันท้อแท้ มันเปลี่ยวใจ ทำอะไรแล้วรู้สึกว่า ตัวเขาเองก็ หันซ้ายหันขวาก็ไม่เจอใคร นี่คือตัวเขาที่เขาคิดณเวลานี้นะคะ กฎแห่งกรรมมักจะยุติธรรม สำหรับคนทำความดี คุณเชื่อไหมว่าคุณเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมที่เขาทำไว้กับคุณไหมอันวันนี้เขาได้รับความทุกข์ที่เขาให้คุณอยู่คนเดียว ให้คุณท้อใจให้คุณร้องไห้เสียใจจมน้ำตานี่ เขาได้รับ นะคะบางครั้งการคบถ้าเป็นคนรักกันใหม่ๆหรือคนที่ กำลังมีใจให้กันเนี่ย ในความสัมพันธ์น่ะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ได้ชัดเจนเลย แอบคบแอบกินแอบแซบ ถ้าเป็นสามีภรรยากันก็ไม่เคยพูดความจริงให้กับฝ่ายตรงข้ามหรือโดยเฉพาะคุณนะคะ Wheel of Fortune คิดถึงเสาสี่เสา ไม้เท้านะคะ ไม้เท้าก็คือเปรียบ เหมือนไพ่งานนะคะไพ่บ้านก็ได้ไพ่งานก็ได้ทำงานเยอะ คิดเยอะทำงานไปเพื่อใคร ทำไมเขาไม่มีใครอยู่ข้างๆเขาเลยตอนนี้นะคะ มันไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขาอะเพราะความมั่นใจและปากเขา skill ปากเขา โดยเฉพาะตัวคุณ คุณได้ตื่นรู้ทางด้านความทุกข์เยอะแล้ว ตัวคุณเองอะตื่นความทุกข์แบบคุณรู้แล้วว่า คุณตื่นจากความทุกข์ คุณไม่ต้องอยู่แบบอะไรแบบนี้ คุณไม่ต้องรู้สึกเศร้า คุณไม่ต้องรู้สึกเหนื่อย คุณไม่ต้องรู้สึกท้อแท้ใจ คุณไม่ต้องรู้สึกว่าตัวคุณอะไม่มีความหมายสำหรับใครนะคะ คุณรู้ไหมว่าการที่เขามีทิฐิอะ การที่เขามีทิฐิอะแบบเนี้ย การที่เขาคิดว่าเขาจะไปได้ดีอะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ มันเป็นความทิฐิของเขามากกว่า แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าเขาอยากย้อนเวลาได้ เขาจะย้อนเวลาเพื่อที่จะมาเก็บตักตวงความรู้สึกดีๆกับคุณไว้ เพราะเขารู้เลยเขาตาสว่างแจ่มกระจ่างเลยว่า คนที่ดีกับเขาที่สุดอะคือคุณ คนที่ไม่เคยทำร้ายเขาเลยคือคุณ คนที่ไม่เคยหักหลังหรือคนที่ไม่เคยทรยศเขาเลยคือคุณ คุณคือผู้ให้ถึงแม้เขาจะทำคุณมากแค่ไหนก็ตาม ฟังดีๆนะคะ ถึงแม้เขาจะทำคุณมากแค่ไหนคุณทำ คุณไม่เคยเรียกร้องความสนใจหรือคุณไม่เคยทวงบุญคุณเขาเลย แต่คุณเป็นคนพูดตรงแค่นั้น น้ำตาเขามีนะคะ น้ำตาเขามีคุณแปลกใจไหมว่า ณ เวลาเนี้ยเขามีน้ำตา นึกถึงอดีตเก่าๆหรือหวนไปอดีตเก่าๆ แต่มันจะบอกใครได้ล่ะ ก็คนมีทิฐิอะนะฉะนั้นมันหมายความว่านะคะ นั่นมันหมายความว่า ตัวเขาเองอะกำลังได้รับปัญหาหรืออุปสรรคทางด้านความรู้สึก หรือมีคนมาเหยียบย่ำความรู้สึกเขา เหมือนที่คุณเคยเป็น เหมือนที่เขาเคยทำ กำลังท้อแท้ใจ กำลังเหนื่อยใจ กำลังต้องการนะคะ กำลังต้องการ safe zone กำลังต้องการกำลังใจจากใครสักคนเพื่อเป็นแรงบันดาลใจค่ะ มันจะได้ก้าวไปต่อได้นะคะ แรงบันดาลใจที่ก้าวไปต่อ สิ่งต่างๆที่ก้าวไปต่อนะคะ safe zone ที่ดีของชีวิต อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามนะคะณปัจจุบัน หรือสิ่งที่มันเป็นณปัจจุบัน มันยังมีอยู่อีกหลายๆอย่างมากๆที่ทำให้ความสัมพันธ์ หรือสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยนะคะมันเหมือนความรู้สึกของเขาดิ่งลงมากๆเพราะสิ่งที่เขาทำและสิ่งที่เขาฝากไว้กับคุณนะคะเนี่ยเห็นปะคิดถึงนะคะคิดถึงคนจะเป็นคนรักเก่าคุณก็ได้นะหรือคนใหม่ที่เอาแต่ใจขี้ดื้อเนี่ยรู้สึกสำนึกผิดแต่จะทำยังไงอะในช่วงที่สำนึกผิดดีไม่ดีเนี่ยมีใครบางคนไปเป็นมีมือที่สามและสำนึกผิดอยากที่จะกลับมาหาคุณด้วยนะจากแรนดอมเนี่ยนะจากแรนดอมเนี่ยเราจะช่วยอะไรเขาได้อะเราช่วยได้แค่เราเป็นกำลังใจให้เขาเป็นกาวใจให้เขานะคะเป็นกาวใจเป็นสิ่งที่เราเจออะไรมาแล้วใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากจะคือตัวคุณอะเป็นคนที่คิดบวกมีพลังงานบวกที่ชัดเจนมากมีพลังงานบวกที่ชัดเจนมีพลังงานของคนที่เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่มีน้ำใจและมีเมตตาชัดเจนมากนะคะไม่ได้เป็นคนขี้ดื้อไม่ได้เป็นคนวุ่นวายเรียกร้องหาจุดสนใจให้กับตัวเองอันนี้คือจุดที่ดีมากๆสำหรับตัวคุณและไอ้ตัวเขาเนี่ยมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่มันเหมือนแบบอยากที่จะทำอะไรบางอย่างอยากที่จะมีอยากที่จะเป็นหรืออยากที่จะได้มันเหมือนเป็นความทะเยอทะยานอะแล้วมันไปไม่รอดนะคะเห็นไหมเพจยังไงนิสัยเขาก็ยังเหมือนเด็กเหมือนเดิมต้องมีคนคอยอุ้มชูต้องมีคนคอยดูแลต้องมีคนคอยแบบ support อยู่ตลอดเวลานะคะและไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกที่จริงๆอะถ้าตัวเขาเองอะเรียนรู้นะคะการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขการที่เขาไม่ต้องเหนื่อยกับชีวิตหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะอยู่ได้โดยตัวเขาเองเขาก็จะมีความสุขด้วยตัวเขาเองเขาก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะคะเหมือนกระทั่งตอนเนี้ยทำไมเขาถึงได้รู้สึกว่าคนที่คุณคิดถึงหรือคนที่ทำให้เสียใจเนี่ยนะคะเขาถึงได้รู้สึกตื่นรู้เพราะเขาเจอเหมือนที่คุณเคยทำไงคะเขาเจอเหมือนที่คุณเคยทำฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาเจอเหมือนที่คุณเคยทำมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมจะยุติธรรมสำหรับกับคนดีนะคะคุณไม่ได้ไปสาปแช่งเขาหรือคุณไม่ได้ไปเหมือนแบบถาโถมอะไรกับเขาหรอก จริงๆอะที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคุณก็คือแรงบันดาลใจก็คือ safe zone สำหรับเขาแต่ตัวเขาเองก็ ไม่ได้รู้จักพอค่ะนะคะตัวเขาเองไม่ได้รู้จักพอตัวเขาไม่ได้ รู้จักคำว่าพอดีกับชีวิตฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาไม่ได้รู้จักคำว่าพอดีกับชีวิตเขาเลยเป็นคนที่มันเหมือนแบบความจะประสบความสำเร็จอะมันก็ยากกว่าคนอื่นนิดนึงความเหนื่อยความท้อความที่เขาเป็นเขา ผสมผสานกับความขี้ดื้อเอาแต่ใจขี้วีนขี้เหวี่ยงแล้วก็ธาตุไฟใจร้อน นะคะเมษสิงห์ธนูจะใจร้อน พฤษภกันมังกรก็จะหนักแน่นเหมือนคุณก็จะเป็นดินที่หนักแน่นมากๆคุณคอยอบอุ้มคุณคือคนที่อบอุ้มเขาไว้นะคะ นะคะคุณคือคนที่คอยอบอุ้มเขาไว้ถึงแม้คุณจะเป็นคนตรงก็ตาม ก่อนหน้านั้นก็จะมองคุณเป็นศัตรูนะคะศัตรูทางความคิดนะคะศัตรูทางความรู้สึกแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณเคยพูดน่ะมันสะท้อนกลับไปปึ้ง นึกได้แหละ จะต้องทำยังไงดีนะกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ตรงนี้ จะต้องทำยังไงดีเพราะว่า ไม่มีความสุขเลยกับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็น อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่อยู่ตรงนี้มันเป็นความรู้สึกว่าเขาท้อนะเขาท้อใจหรือ เขาถดถอยพลังงานออกไปเยอะมาก นะคะ Justice การตรงไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเขายังปล่อยระวังนะสิ่งนี้แต่เขาก็มาไม่ได้ แล้วบวกกับแบบ นะคะ การที่เขาเป็นคนตรงตรงจนเหมือนแบบ ใครก็ห้ามไม่ได้นะคะ คนที่รู้ใจก็มีแค่คุณ มีคุณคนเดียวคือเอาง่ายๆแม้กระทั่งญาติพี่น้องหรือใครก็ตามก็ไม่อยากที่จะอยู่ใกล้เขาเพราะความมั่นใจของเขามากเกินไปการที่เขาทำอะไรที่มองจะไม่มองข้ามคนอื่นไปเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าประสบผลสำเร็จยากแล้วมั่นใจความมั่นใจของเขาความโดดเด่นของเขามากเกินไปแต่ข้อดีของเขาก็คือเขาทำงานเก่งนะคะเจ้านายรัก เจ้านายที่ต้องการผลประโยชน์ก็จะรักเขา นะคะเพราะเขาทำงานเพื่อผลประโยชน์ ตำแหน่งหน้าที่เขาก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะเป็นคนทำงานดีทำงานเก่ง แต่การจัดสรรบริหารอารมณ์เนี่ย มันค่อนข้างยาก ว้าวจากเยอรมัน สวัสดีค่ะนะคะ มันเหมือนแบบ ความมั่นใจของเขาอะแล้วคุณก็ต้องอยู่กับความรู้สึกแย่ๆตรงนี้มาแต่คุณเก่งนะคุณเป็นคนที่ support ความรู้สึกของคุณได้เก่งมากๆเลยต้องขอชื่นชมนะคุณเป็นคนที่ support ความรู้สึกของคุณอะนะคะ คุณอาจจะเจอปัญหาที่มันเป็นเหมือนแบบผ่านโลกผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหม คุณก็เลย ไม่ได้คิดอะไรเยอะฉะนั้นแน่นอนค่ะ คุณผ่านปัญหามันมาเยอะแล้วคุณก็เลยปล่อยวางกับสิ่งที่เป็นการที่คุณปล่อยวางน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาชนะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุข อยาก happy เหมือนคนอื่นบ้าง ไม่อยากจะมีความทุกข์แล้ว เพราะความทุกข์อะมันทำให้คุณทรมานใจเพราะเขามากเกินไปนะคะ แล้วก็ คุณอยากเป็น The World จริงๆก่อนหน้านั้นคุณเป็น The World นะ คุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงมากเลยนะ พอคุณเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์อะ มันเหมือนคุณเก็บกดทางความรู้สึกมากเกินไปนะคะ เก็บกดความรู้สึกมากเกินไป ไอ้สิ่งที่มันเก็บกดนี่แหละค่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้มีความสุขหรือมันไม่ได้มีความหมายกับใครอะไรแบบนี้ คุณก็เลยจะรู้สึกว่า เออ ก็ไม่เป็นไรนะ เมื่อฉันรู้แล้วว่าตัวฉันนั้นเป็นยังไง ฉันก็จะอยู่ในมุมของฉันหรือมุมที่ฉันเป็น นะคะ เพราะมันเป็นพลังงานของตัวคุณเอง เป็นพลังงานของคนที่มีความสุข หรือเป็นพลังงานของคนที่มีความรักนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดี คุณเป็นคนมีน้ำใจ คุณเป็นคนที่มีความสดใสในตัวเอง ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ความสดใสในตัวเองของคุณอะ มันก็จะช่วยเปล่งประกาย ช่วยทำให้คุณ รอดพ้นแล้วเป็นคนคิดดีอะ บ้านคุณฝึกอบรมเลี้ยงดูมาอย่างดีคุณเป็นคนให้อภัย นะคะคุณเป็น คนให้อภัยคน มันก็เลยทำให้คุณอะรอดพ้นความรู้สึกที่มันแย่ๆแบบนี้มาได้นะคะ ส่วนตัวเขาบอกได้เลยว่า ตอนนี้เขาก็รู้สึกเหงา รู้สึกท้อแท้ใจ แล้วก็รู้สึกมีความกังวลใจอยู่ในหลายๆเรื่อง เพราะ เขาก็คิดว่าทางที่เขาเลือกอะก่อนหน้านั้น มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเขาที่สุดแต่มันไม่ใช่ เพราะว่าสิ่งที่ เขาคิดอยู่อะมันไม่ใช่อย่างที่เขาคิดเนี่ย มันก็เลยทำให้มีปัญหา และมันก็เลยทำให้มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นณเวลานี้ บอกได้เลยว่าณเวลานี้เขาก็ยังมีความทุกข์อยู่เช่นกัน และความทุกข์ของเขาอะ มันก็เป็นความทุกข์ที่ปัจจุบัน เลยนะคะ ปวดหัวเป็นไข้หรือแม้กระทั่งมีความทุกข์ในสิ่งที่กำลังคิดถึงคุณ จะเอายังไงจะมายังไงถ้าจะมาแล้วเขาจะให้อภัยเราไหมเนี่ยคิดไปถึงกระทั่งตรงนี้เลยนะคะ แต่เราอะแต่ตัวคุณเองอะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้โอ้โห เหมือนแบบต่อสู้กับความรู้สึกที่มันแย่ๆมาน่ะมันค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลยใช่ไหมคะ นะคะฉะนั้นแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณทำมาตลอดเลยนั่นน่ะ แรกๆเขาก็ไม่ตื่นรู้หรอกมั่นใจไงจะไปตื่นรู้ยังไงยิ่งถ้ามีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งมือที่สามนี่ไม่รู้หรอกพอตอนเนี้ยคุณเชื่อเข็มนาฬิกาไหมมันก็จะหมุนรอบตัวเอง พอมันหมุนครบรอบละ มันก็จะเจอจุดเดิม นะคะ มันก็จะหมุนอยู่อย่างนั้นแหละนะคะพอตอนนี้เขาตกผลึกทางความรู้สึกหรือความทุกข์ของเขาได้ เขาก็จะรู้ทันทีว่า ใครกันน่ะที่เป็นคนอบอุ้มอ่ะใครกันที่เป็นคนที่คอย support เขาอยู่ตรงนี้อ่ะเขาคือใครก็คือคุณนะคะ ที่คอย support ที่คอยดูแลเขาตลอดเวลา ไม่มีสักครั้งเลยที่เหมือนแบบตัวคุณอ่ะจะ ไม่เคย support เขาเขาต่างหากอ่ะคือคนที่ทำให้คุณเสียใจและทุกข์ใจมาตลอด นะคะ ความคิดถึง ของเขามันเยอะมากๆนะแล้วรู้สึกสำนึกผิดนะคะสำนึกผิดด้วยอยากจะหยิบยื่นความรักให้กับคุณแล้วเนี่ยอยากที่จะมาโอบกอด อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆไปเลยอะดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะเพราะเขาก็รู้ตัวว่าเฮ้ยไอตัวเขาอะที่เขาทำตอนนั้นมันไม่ใช่เป็นสิ่งดีเลยอะ ทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำลงไปทำไมเขา ไม่เลือกที่จะเหมือนแบบอดทนก่อนถ้าเขาอดทนนะทุกอย่างมันก็จะดีกว่านี้ อะไรแบบนี้นะเป็นเพราะเขาเองที่ไม่อดทนเป็นเพราะเขาเองที่ไม่มีความเข้มแข็งเลยเป็นเพราะเขาเองที่ เหมือนตัวเขาว่าไม่มีความเข้มแข็งไม่มีจุดยืนเป็นของตัวเองอะฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาไม่ได้มีจุดยืนเป็นของตัวเองอะมันก็เลยทำให้เขาเหนื่อยมาจนทุกวันนี้อะค่ะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยน นะคะเขาทำให้คุณเสียใจอยู่หลายเรื่องมากแม้กระทั่งความเป็นอยู่คำพูดคำจา หรือแม้กระทั่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะ ไม่มีค่าในตัวเองนะคะเนี่ยเขารู้สึกผิดมากๆเลยนะคะเขารู้สึกผิดมากๆคนนี้รู้สึกผิดแบบ คือจะต้องทำยังไงถึงจะกลับเข้ามาหาคุณได้เพราะคนรอบข้างของคุณน่ะมันเหมือนแบบ ก็เหมือนจะไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวคุณอ่ะไอ้เยื่อใยอ่ะมันก็ยังมีอยู่แล้วแหละเนาะอย่างว่านะอยู่กันมานานเนาะแล้วก็มีอะไรร่วมกันมาถ้าคนที่มีลูกด้วยกันเนี่ยก็จะตัดสินใจ ยากนิดนึงที่จะเลิกกันที่จะหย่ากันหรือว่าอะไรก็ตามเพราะว่า ลูกไงคะจะทำอะไรอ่ะเราอ่ะคิดเยอะกว่าเขาเขาไม่ได้คิดเหมือนเราถ้าเขาคิดเหมือนเราอ่ะเขาจะไม่ทำแบบนี้กับเรา นะคะ วันนี้เป็นพลังงานของคุณและเขาเนาะแต่บอกได้เลยว่า ความคิดถึง คือเขาน่ะมีความสำนึกผิดนะคะแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละคนที่มันทำอะไรที่มันเดิมๆซ้ำซากมันก็จะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้สิ่งที่มันทำซ้ำซากสิ่งที่ทำแล้วน่าเบื่อมันก็อยู่กับตัวเขาเองนะคะมันก็เป็นอัตลักษณ์ของตัวเขาเองมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณส่วนคุณก็ชิวคุณมีแต่คนหยิบยื่นนะคะคุณตัวนี้คุณเป็นสตาร์แล้วนะคะสังคมแวดล้อมคุณดีมากๆเลยนะคะคุณก็จะพบสิ่งดีๆเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีแล้วก็เป็นคนที่เรียนรู้ธรรมชาติอะไรได้หลายๆอย่างนะคะเนี่ย ผลพวงที่เขาทำไว้มันก็อยู่ที่ตัวเขานะคะ นะ พลังงานของคุณจะช่วยเหลือคุณคุณเป็นคนจิตใจดีสิ่งที่เขาคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาไม่ต่างอะไรจากคุณที่เขาเจอที่เขาทำคุณนะ นะคะ เขาไม่ต่างอะไรเลยนะคะ แต่เขาทำงานเก่ง เจ้านายรัก เจ้านายเมตตา เขาไม่มีความสุข เขาดิ่ง เขาคิดถึง เขาอยากขอโทษ เขาอยากกลับมา ขอความเห็นใจจากคุณอีกครั้งหนึ่งหรืออีกรอบหนึ่ง วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ดูไม่ว่าจะอยู่เยอรมัน เมื่อกี้เห็นเนาะ เยอรมันต่างประเทศอะไรก็ตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ love you นะคะ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ยิ้มรับพลังงานดีๆนะคะ